บิ๊กเนี่ยที่ผ่านมา เขาทำงานแบบไหนแล้วก็เป็นยังไงบ้างครับ
คือตั้งแต่รู้จักสทบิ๊กมาตอนเป็นสทเนี่ยนะก็ เราก็ คุยกันเรื่องของปัญหาด้านอาชีพประมงนะเรื่องของการเข้าออกของ ล่องน้ำปากคลองเนี่ยเราก็ทำเรื่องมาหลายปี ก็เป็น10 ปี จนกระทั่งมาได้สทบิ๊กเนี่ยเดินชนเดินเต็มที่ช่วยให้เราพวกเรา มีคลองที่สามารถเข้าออกได้แล้วก็สามารถช่วยระบายเรื่องของน้ำท่วม ด้านชุมชนด้านบนเป็นคลองลำรางคลองเดียวที่ จากมาบตาพุดไหลลงปากคลองตะกวนเนี่ยเราก็รู้สึกว่าแล้วก็ ปัญหาหลายๆเรื่องที่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของถนนหนทางเรื่องน้ำท่วมอะไรต่ออะไรสทบิ๊กก็อยู่ ในพื้นที่อยู่ในเหตุการณ์ตลอดก็ ถ้าเขาลาออกไปแล้วเราก็รู้สึกว่า ก็เสียดายนะเพราะ เด็กเข้ามาทำงานสมัยแรกก็ได้ความประทับใจของคนในพื้นที่นะก็ แต่ว่าถ้าเขาลาออกไปแล้วเขาจะไป สมัครเป็น สมาชิกที่ เป็นของเป็นสจเป็น อะไรที่ใหญ่โตคือใหญ่กว่าตำแหน่งนี้เราก็แสดงความยินดีแหละ ก็ขอให้น้อง ประสบความสำเร็จเพราะว่าผลงานเขาก็ติดตาของคนในพื้นที่อยู่
ถ้าเขาเป็นระดับที่ดีคือเขาเป็นสจหนุ่มไฟแรงเนี่ย เขายังอยากจะให้เขาช่วยอะไรในพื้นที่ บ้างครับ
คืออยากให้ช่วยในพื้นที่เนี่ยมันพื้นที่บ้านเราเนี่ยจะไปเจาะจงว่าเอาตรงนู่นตรงนี้ทีเดียวไม่ได้มันจะปัญหามันเกิดอยู่เรื่อยคือเราอยากได้คนที่ทันปัญหา แล้วก็แก้ไขได้ซึ่งยังสทบิ๊กเนี่ยก็ หนึ่งในคนนั้นที่เรามองว่าเป็น เด็กหนุ่มไฟแรงแล้วก็
วัยรุ่นไฟแรง
เข้าถึงได้ทุกที่
เขาคลุกคลีกับชาวบ้านตลอดเลย
ครับ ทุกที่กับชาวบ้าน